ปู่ทวดของเรามาจากกะหล่ำปี ไม่ได้มาจากลิงอย่างที่เขาว่ากัน หลังจากที่อาณาจักรทาทารีล่มสลายไป ยักษ์ถูกสาปให้กลายเป็นหิน มังกรถูกสาปให้กลายเป็นหิน ยูนิคอร์น เซนทอร์ กริฟฟินถูกกำจัดไปโดยรัฐบาลอนูนากี ผู้ที่มาจากหลังกำแพงน้ำแข็งแอนตาร์กติกา โลกอยู่ในสภาพที่ยับเยินมากในตอนนั้น เพราะว่าถูกดินโคลนถล่มโลก ผู้รอดชีวิตบางส่วนของอาณาจักรทาทารีเนี่ยมีจำนวนแค่ไม่กี่พันคนเอง ได้หนีไปพร้อมกับยักษ์อนากิมไปหลังกำแพงน้ำแข็งแอนตาร์กติกา ไปอยู่ทวีปใหม่หรือเราเรียกว่าทวีปมืด ส่วนคนที่ไม่ได้หนีไปกับยักษ์อนากิมนะครับก็ไม่รอดชีวิตนะครับกลับบ้านเก่าเป็นจำนวนหลายพันล้านคน ส่วนผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยส่วนมากจะเป็นเด็กนะครับอนูนากีได้คัดเลือกเด็ก เพื่อที่จะไปเป็นสมุนของเขาในการเริ่มโลกครั้งต่อไป หรือว่าเริ่มอาณาจักรครั้งที่เจ็ดหรือคือยุคเรานั่นเอง แต่ปัญหาใหญ่ก็คือมันมีแต่บ้านเมืองร้างไม่มีใครอาศัยอยู่เลย และเขาต้องการเพิ่มจำนวนประชากรแบบฉับพลัน การเพิ่มจำนวนประชากรของเขาเนี่ยมันจะหวังพึ่งเด็กที่ถูกเลือกพันคนไม่ได้ เพราะว่าเด็กสมัยนั้นยังไม่รู้เลยการทำลูกทำยังไง และเขาต้องการเพิ่มจำนวนประชากรแบบว่าหลายล้านคนภายในเวลาไม่กี่ปี เพราะฉะนั้นนะครับเขาจึงตัดสินใจในการทดลองเล่นแร่แปรธาตุเอา ดี เอ็น เอ มนุษย์ของยุคทาทารีเนี่ยไปใส่ในกะหล่ำปีและปลูกกะหล่ำปีเป็นแสนๆลูก เพื่อผลิตดอกออกผลกลายเป็นเด็กมนุษย์ที่มาจากกะหล่ำปี ส่วนคนที่มาเลี้ยงเด็กกะหล่ำปีนะครับก็คือพ่อแม่โคลนนิ่งจากโดมดาวอังคารอานูนากีเนี่ยไปโคลนนิ่งพ่อแม่จากโดมดาวอังคารมามาเลี้ยงเด็กกะหล่ำปี โดยที่ไม่มีความรู้เรื่องยุคทาทารีเลย ไม่รู้เกี่ยวกับการ reset โลก ไม่รู้เกี่ยวกับน้ำท่วมใหญ่ คิดว่าโลกเนี่ยมันดำเนินต่อเนื่องมา เป็นยุคช้างม้าวัวควาย ทุกคนจะต้องขี่ม้าขี่ควาย ขี่ช้างเนี่ยไปทำงานไปเรียนหนังสือ เป็นยุคที่แบบว่ายุคโบราณมาก คือแบบลืมไปเลยว่าโลกเนี้ยเคยมีบอลลูนยักษ์ เคยมีมังกร เคยมีกริฟฟิน ลืมไปเกี่ยวกับเรื่องการจักรทาทารีถูกลบ memory ไปหมดเลย และเด็กที่โตมาเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย รู้แค่อย่างเดียวว่าพ่อแม่ฉันทำงานเกี่ยวกับผ่านเหมืองแร่ขุดดิน ขุดโคลนปลูกผัก ทอผ้าเหมือนว่ายุคโบราณเลย ไม่มีใครจำได้เลยว่ามีการ reset โลกนี่แหละครับคือที่มาที่ไปของบรรพบุรุษเราบรรพบุรุษเราเนี่ยเกิดจากกะหล่ำปี เกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุของอนูนากีที่ต้องการเพิ่มจำนวนประชากรแบบฉับพลัน และถูกเลี้ยงโดยพ่อแม่ปลอมๆที่มาจากตัวโคลนนิ่งจากดาวอังคาร ที่สอนเกี่ยวกับเรื่อง agenda โลกใหม่เกี่ยวกับว่าเรื่องกริฟฟอนอาจากทาทารีเรื่องมังกรเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องเพ้อเจ้อพอลองไปถามญาติพี่น้องเรานะครับครอบครัวเราเนี่ยไม่มีใครจำได้เลยว่าปู่ทวดเรามาจากไหน ทุกคนบอกว่าจำไม่ได้ไม่มีหลักฐาน ก็เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอยู่จริงนะครับทุกคนปู่ทวดเราจริงๆแล้วมาจากกะหล่ำปีทุกคน